ครอบครัวสูญเสียด้วยโรคมะเร็ง อยากป้องกันมะเร็งทานพอลลิตินตัวไหนดี สวัสดีครับผมโค้ชไอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เอาบรรยากาศนอกสถานที่มาให้นะครับในเรื่องของงานสุขภาพนะครับ ก็โอเคนะครับไหนๆมาแล้วก็ฝากคลิปดีๆ จากที่ท่านโทรเข้ามาถามกันเมื่อสักครู่เลยแล้วกันนะครับ ว่าเฮ้ยครอบครัวเราเนี่ยสูญเสียไปด้วยโรคมะเร็งเนี่ยแล้วตัวเราอ่ะถ้าเราอยากจะป้องกันโรคมะเร็งเนี่ยด้วยพอลลิตินเนี่ยเราจะเลือกทานตัวไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่า ในพอลลิตินเนี่ยมันเป็นสารอาหารที่สามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีนะ แล้วก็เป็นสารที่เซลล์ต้องการที่จำนวนไม่มาก เขาเรียกว่า micronutrient เป็นพวกวิตามินแร่ธาตุเอนไซม์กรดอะมิโนที่จะเป็นสารตั้งต้น DNA ต่างๆไฟโตสเตอรอยด์นะพวกนี้ร่างกายจะเป็นต้องใช้ในปริมาณที่เล็กน้อย แต่ใช้แล้ว เกิดประโยชน์มหาศาลกับร่างกายในกระบวนการทำงานต่างๆ นั่นเองนะครับ ถ้าเราเองนั้นต้องการที่จะเขาเรียกว่าป้องกันมะเร็ง เลือกตัวไหนที่มีในเรื่องของการ เขาเรียกต้านอนุมูลอิสระที่สูงหรือค่า antioxidant ที่สูงนั่นเองถ้าท่านได้เห็นตามกราฟที่ผมขึ้นให้นี้นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลของการมิเนกเองนะครับ คราวนี้ฮะในเมื่อมันต้านอนุมูลอิสระได้สูงมีค่า ORAC score ที่สูงแปลว่าอะไรฮะเขาสามารถป้องกันมะเร็งให้เราได้เป็นอย่างดี ถ้าทานอย่างสม่ำเสมอนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ยาเป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องใช้แต่ทานไปแล้วนะครับ ร่างกายจะสมบูรณ์แข็งแรงและโรคภัยก็จะอยู่กับเราไม่ได้นั่นเอง ถ้าจะเลือกทานแนะนำครับอย่างน้อยนะฮะถ้าทานป้องกันตัวแรกครับโพลินทัลครับ โพลินทัลเป็นกระปุกที่เรียกว่ามีตัวต้านอนุมูลอิสระที่สูง มีวิตามินซีที่สูงเสริมภูมิคุ้มกันได้ดีนะครับรวมถึงผิวพรรณที่ดีขึ้นด้วย ถ้าเป็นผู้หญิง ทานตัวนี้จะดีมาก เพราะผู้หญิงเองจะได้ผิวพรรณที่สดใสไปด้วย หน้าตาสดใสช่วยชะลอวัยริ้วรอยไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ผู้ชายก็ได้เหมือนกันโอเคไหมฮะคนคงไม่ใครอยากแก่จริงไหมนะครับ อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำครับโพลิตันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายอย่างดี ฟื้นฟูเซลล์นะครับ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันได้เป็นดีรวมถึงการดูแลระบบต่อมไร้ท่อต่างๆ ถ้าเป็นผู้ชายจะดีมากครับ เพราะมันช่วยในเรื่องของต่อมลูกหมากเอง ซึ่งจะช่วยให้คนที่สูงวัยนั้น ป้องกันในเรื่องของโรคมะเร็งต่อมลูกหมากได้เป็นอย่างดีนั่นเองโอเคไหมฮะแล้ว คือร่างกายเราอ่ะมันอักเสบตลอดเวลาเราไม่รู้หรอกจุดไหนมันอักเสบจริงไหมนะครับแต่ถ้าเราทานไปเพื่อให้การอักเสบนั้นไม่ได้ถูกเกิดซ้ำๆแล้วค่อยๆฟื้นตัวและดีขึ้น เพราะถ้ามันเกิดการอักเสบซ้ำๆก่อตัวนานๆสุดท้ายกลายเป็นมะเร็งถูกต้องครับ ตามนั้นเลย แต่อันนี้เราทำกันได้ให้การอักเสบมันลดลงลดลงลดลงให้น้อยที่สุด ไม่ให้เกิดในร่างกายพอลดน้อยลงสุดนั่นแหละฮะสิ่งที่ตามมาคือร่างกายคุณเองจะสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยจากโรคร้าย แนะนำว่า 2 ตัวนี้ทานคู่กันได้ทานไปเลย แต่ถ้าอยากเลือกตัวใดตัวหนึ่ง เลือกโพลิทัลก่อนถ้าต้องการป้องกันมะเร็งโอเคครับ ฝากคลิปดีๆไว้ในวันนี้ถ้ามีอะไรสอบถามผ่าน channel กันมาได้เลยนะครับ หรือโทรมาพูดคุยกันก็ได้ เหมือนกับหลาย ๆ ท่านที่โทรมาปรึกษาพูดคุยกับผมนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆนะฮะอย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกครั้งที่ผมอัปเดตขึ้นไปให้ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ